ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ-TH ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับผม
กรณีพันเอกพงษ์เพชร เกษสุภะนะครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ปฏิบัติการที่4นะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเขาบอกว่าท่าน เสพงษ์เพชรเนี่ย
อืม
ส่งข้อความระบายความคับแค้นใจ
ครับผม
ไปในกลุ่มไลน์ของข้าราชการต่างๆทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากในหมู่ราชการพี่แซน
ครับผม ใช่ คือต้องบอกว่าเสพงเพชรเนี่ยนะพันเอกพงเพชรเนี่ยแกก็เป็นหนึ่งใน
ครับ
ผู้ร่วมปฏิบัติการปราบปรามการรุกป่าอยู่
ครับ
เขาก็ส่งไลน์เข้าไปในกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เลยอย่างที่คุณกบบอกระบายความรู้สึกว่าเนี่ยหดหู่เหลือเกิน
ครับ
เศร้าใจเหลือเกินรักษาป่าต้นน้ำสักผืนไว้ยังไม่ได้เลย แกบอกว่าแกเนี่ยเห็นเจ้าหน้าที่พวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็นายทหารเนี่ยไปร่วมงานเปิดโครงการสวนน้ำแห่งหนึ่งที่บริเวณภูขี้ไก่
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นรอยต่ออำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ครับ
พื้นที่ตรงนั้นนะประมาณ 1,800 ไร่
เนี่ย ที่เห็นเนี่ยฮะ
แกบอกว่าตรงนี้มันออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบ เพราะเกิดจากการเพิกถอนล่าช้าทำให้ต้องสูญเสียป่าพื้นที่ตรงนี้ไป
แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นป่าโล้นๆอย่างนี้
ไม่ แกบอกแตะก่อนนี่เป็นภูเขาแล้วก็เป็นป่าสมบูรณ์เนี่ยแกตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศมาแล้ว
ครับครับครับ
แล้วแกก็ไปก็ดูไปตรวจสอบกับกรมพัฒนาที่ดินตรวจสอบเดินเท้าตรวจด้วย
อืม อืม
แล้วก็มีภาพถ่ายยืนยันว่าเป็นป่าสมบูรณ์เป็นภูเขาออกเอกสารไม่ได้แต่ปรากฏว่ามีนายทุนทางภาคใต้เนี่ยเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าตรงนี้ประมาณ
ครับ
2,000 ไร่เมื่อประมาณปี 57 พอไปบุกรุกเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็กลายเป็นป่าหัวโล้นแล้วก็มีการออกเอกสารสิทธิ์กัน
โอ้โห ครับ ก็คือบุกรุกเพื่อจะสร้างสวนน้ำเนี่ยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วก็มันก็มีการออกโฉนดเฉนิดกันแล้วปรากฏว่าไอ้พวกนี้มันก็มีการเปลี่ยนมือไปบางส่วน
ครับ
คราวนี้แกก็บอกว่าแกลงไปปรากฏว่ามันมีช่องโหว่ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ได้เพราะอะไรคุณกบ
อืม
เพราะว่าจริงๆตรงนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่บางมันจะมีแม่น้ำป่าสักกั้นอยู่
ครับ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยประกาศเป็นป่าสงวนแล้วแต่ไอ้ฝั่งตรงนี้ยังไม่ได้ประกาศเพราะการทำงานที่ล่าช้าของเจ้าหน้าที่
อืม อ่า
แล้วอาจจะแกบอกนะอาจจะมีกระบวนการของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย เข้าไปซิกแซกทำให้มันเกิดเป็นโฉนดขึ้นมาได้
แต่ แม้ว่ายังไม่ได้ประกาศเป็นป่าสงวนก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าไปทำไปตัดไม้ทำลายป่าได้
ถูกต้องเนี่ยแกก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ล่าช้ากับมีเจ้าหน้าที่และแกก็เลยสลดใจว่าไอ้วันเปิดงานวันนั้น
ปัญหาคือไอ้ที่ว่าเนี่ยนะไอ้นายทุนที่ว่าเนี่ยมีการเปิดงานใช่ไหมไปตัดต้นไม้จนเลี่ยนเตียนเอาเต็นท์ไปตั้งเอาโต๊ะจีนไปตั้ง
อืม ครับผม
ที่สำคัญคืออะไร
มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปร่วมด้วยมีนายทหารไปร่วมด้วย
โอ้โหนี่นะเนี่ยเขามาดูว่าเนี่ยนั่งกินโต๊ะจีนกันเนี่ย
แกไม่แต่แกก็บอกงี้ไงแกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ ข้าราชการพวกนี้อาจจะไม่รู้แต่จริงๆผมว่าจะไม่รู้ไม่ได้ได้ยังไง
ไม่รู้ได้ยังไง
ก็มันก็โล่งซะขนาดนี้นะ
มัน ไม่รู้ได้ยังไงมัน
ก็ประหลาด
ไม่แต่แกบอกว่าตอนนี้ที่ต้องทำก็คือต้องเร่งไปเร่งถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดที่มีจากพวกนี้คืนให้หมดแต่คราวนี้เรื่องก็ไปถึงท่านรัฐมนตรี
มันเป็น อ่า อ่า
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ
อ่า
ท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์บิ๊กเต่าของเราเนี่ยแกบอกเฮ้ยไม่ได้
ครับ อืม อันนี้คือเสพงเพชรนะที่เห็นในรูปในภาพนะ
นี่เสียงเพชร
นะฮะ
บิ๊กเต่าบอกไม่ได้ถ้าอย่างนี้โพสต์กันขนาดนี้เนี่ยนะสั่งสอบเลยไม่ได้สอบเสนะไปสอบทั้งหมดว่ามันจริงไม่จริง
แล้วสอบข้าราชการที่ไปนั่งกินอาหารเขาด้วยนะ
คือต้องไปดูอ่ะคือแล้ว มันเป็นรอยต่อลมเก่าลมสักไงคุณกบ
เออ
1,800 ไร่
เออ
ทำสวนน้ำ
โอ้โห
โอ้
เรื่องนี้ก็เนี่ยต้องมีข้าราชการอย่างนี้แหละนะฮะ
ไม่แต่ผมไม่เข้าใจอยู่อย่างนะ
ครับ
ทำไมไม่พูดกันประกาศกันตรงๆต้องไปพูดในไลน์อ่ะ
โอ้โหเรื่องพวกนี้นะพี่แซน
หรือว่าโซเชียลมันจะทำให้ทุกอย่าง
ถูกต้องเขาบอกว่านี่เลยลงโซเชียลเลยเดี๋ยวสื่อเขาจะช่วยกันเองพลังของโซเชียลนี่มันยิ่งใหญ่มาก
มันกระจายได้ง่าย อันนี้พอแกลงปุ๊บนะนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์แกก็ไล่ยาวมาเลย
โอ้โห นี่แหละนี่แหละ
ผมก็ต้องไปดูนะเกิดมันมีช่องโหว่ของกฎหมายในเรื่องนี้ก็ต้องไปแก้ไปปรับหรือถ้าเจ้าหน้าที่ทำงานล่าช้าในการประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนอะไรก็ตามเนี่ยก็ไปดูทำไมล่าช้า
อืม อืม
แล้วถ้ามีการซิกแซกช่วยเหลือในการออกโฉนดหรือออกเอกสารสิทธิ์ก็ต้องไปเอาผิดเจ้าหน้าที่อีก
ถูกต้องนะฮะ
ถูกไหม
จำเหตุการณ์โซเชียลมีเดียพลังของโซเชียลมีเดียหนึ่งได้ไหมพี่แซน
ไอ้ที่ว่าบ้านอะไรคนปะ
บ้านป่าแหวงไงหมู่บ้านป่าแหวงไง
<laughs>
นั่นของข้าราชการศาลยุติธรรมเลยนะ
อันนั้นถอยไปละ
เห็นไหมครับ
ไปเอาไปเอาไปพื้นที่อื่นไปละ
ขนาดทำเสร็จแล้วด้วยนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ครับผม ครับผม
นี่อันนี้เนี่ยสบายมากนะ
เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าครับผมโอเคครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ